สวัสดีครับณเช้านี้นะครับ วันนี้มีบทความแล้วก็การนำเสนอเกี่ยวกับ fashion กับ NFT มาพูดให้ฟังนะครับ โดยเนี่ยที่น่าสนใจคือได้มาจากบทความนี้ครับของ Cointelegraph นะครับ เดี๋ยวให้ดู เขาพูดเกี่ยวกับว่า fashion กับ NFT เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จของปี 2022 นะครับ ถ้าเอามาประยุกต์กันใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่บทความกันก่อน อันนี้ของ Cointelegraph นะครับ บอกว่า unlocking utility is key for fashion brands launching NFTs in 2022 นะครับ ก็ utility หรือสิทธิประโยชน์เนี่ยของ NFT เนี่ย เป็นกุญแจสำคัญเลยสำหรับ fashion แบรนด์ที่จะเปิดมาในปี 2022 นะครับ เขาเขียนมาได้น่าสนใจ นะครับ ซึ่งอย่างแรกเขาอธิบายว่าเราต้องมาเข้าใจ ก่อนว่าเนี่ยไอ้ utility หรือสิทธิประโยชน์ของ Fashion NFT เนี่ย มันคืออะไรนะครับ โดยคนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยก็คือ Karina Grant นะครับ ซึ่งเป็น CEO ของDematerialize ซึ่งเป็นตลาด fashion นะครับดิจิทัลนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย ในชีวิตจริงเนี่ยครับเราก็ใช้บัตรสมาชิกเนาะในการไปสถานที่ต่างๆ ก็คือว่า ตอนนี้มัน NFT เนี่ยมีความสามารถเหมือนกัน และมันมีความสามารถมากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะมันทำได้หลายอย่างมากกว่านั้น นะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าการที่ NFT มันมีประโยชน์มากกว่าแค่งานศิลปะเนี่ยมันสามารถเป็น utility อื่นๆได้นะครับ เป็นประโยชน์ได้นะครับ ซึ่ง การที่ fashion เนี่ยมาร่วมงาน กับ NFT เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ขายแค่รูปภาพหรือ อะไรที่แบบ physical เท่านั้นนะครับ หรือดิจิทัลเท่านั้นนะ อาจจะเป็น Metaverse 3D ก็ได้เนาะ <coughs> ซึ่งเราซื้อมาเนี่ยอาจจะมาใส่ใน Metaverse ได้ คือประเด็นคือนอกจาก in real life เนี่ย เราเอาไปใส่ใน unreal life ก็ได้ ก็คือว่าทั้งชีวิตจริงและชีวิตที่อยู่ใน Metaverse นะครับ อย่างเขาบอกว่ามีแบรนด์หนึ่งเนี่ย Karl Lagerfeld เนี่ยครับ เขา X กับ Endless ซึ่งเขาก็ขาย NFT ที่ ลิงก์ทั้ง real life กับ unreal life นะครับ แล้วนอกจาก NFT นอกจากนั้นนะ NFT ตัวเนี้ย <coughs> ยังเป็นตั๋วเข้างานอีเวนต์ในปารีสปี 2022 ด้วย แล้วก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ ที่ให้สำหรับคนที่ถือ NFT ตัวเนี้ยเข้าไปได้เท่านั้นนะครับ เขาก็ประยุกต์ใช้ตัวนี้เป็นบัตรสมาชิกนะครับ เขาบอกว่า NFT บางตัวเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นเกี่ยวกับงานศิลปะโดยเท่านั้น อาจจะเหมือนสมัยก่อนครับ คือมีความสวยงามความชอบของงานศิลปะเท่านั้น แต่ทำอะไรอื่นไม่ได้เลยนะครับ ในขณะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดแบรนด์ fashion จะมาทำ NFT เนี่ย มันต้องมี สิทธิประโยชน์หรือการใช้ที่มากกว่านั้น ที่นำสามารถไปสร้าง community ได้ อ่ะเราได้ยินคำว่า community แล้วนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในโลก NFT นะครับ เพราะว่ามูลค่าของ NFT แต่ละชิ้นเนี่ยแทบจะอยู่ที่ community ในการตัดสินใจกันเลยนะครับ ถ้าคนไม่เห็นค่าอาจจะไม่มีมูลค่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างที่Vayner NFT นะครับ ซึ่งเขาเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับ Global House นะครับเกี่ยวกับ NFT เนี่ย มาช่วยโค้ชเนี่ยแบรนด์โค้ชแบรนด์กระเป๋านะครับ ฉลอง 80 ปีนะครับ ซึ่งเขาก็ทำเป็น NFT เป็นสัตว์ หลาย ๆ ตัวเนี่ยครับรวมกันอ่ะเท่าไหร่เอ่ย รวมกันทั้งหมด 80 ชิ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามีให้ดูนะ ก็ เขาแจกฟรีนะครับเขาแจกฟรีวันที่ 17-24 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับ NFT ฟรีเนี่ยก็เอาสามารถมาแลก เป็นกระเป๋า Rogue ของจริงนะครับ กระเป๋าของจริงของโค้ชได้ ซึ่งตัวนี้เขาทำบน Polygon Blockchain นะครับ สิ่งที่โค้ชทำเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการหากำไรแต่เขาต้องการทดลองตลาด นะครับว่าตลาดตอบสนองกับโปรเจกต์ NFT นี้ยังไงนะครับ อันที่ 2 เขาบอกว่า fashion NFT เนี่ยมันต้องทำงานบน Metaverse ได้ นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ ถ้ามี physical แล้วเนี่ย มีดิจิตอลมี physical แล้วก็มี Metaverse 3 อย่างนะ เอามาใส่ในชีวิตจริงได้ เอามาใส่ใน Metaverse ก็ได้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อีกอันนึงก็คือว่า เป็นคำถามที่สำคัญว่าแล้ว NFT เนี่ยในด้าน fashion อ่ะ มันควรจะผูกกับ physical จริงๆไหม มันจำเป็นไหมนะครับเขาก็ไปสอบถามมาทั้ง2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่แบบอยากให้ออก NFT มากๆ กับกลุ่มที่ อยากให้ได้ของจริงนะครับ ซึ่งจริงก็คนละครึ่งเลยนะครับ แต่ เราต้องตระหนักว่าคนเรายังใช้ชีวิตอยู่บนโลกจริงอยู่ นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า มันจะสำคัญมากถ้าเกิด NFT นั้นสามารถมีของ physical มาให้ผู้คนได้ เพราะคนตีค่าสินค้าหลาย ๆ อย่างจากการจับต้อง นะครับ อันนี้เราจะเถียงเขาไม่ได้นะครับ แน่นอนอะไรที่จับต้องได้เราจะรู้สึกมันมีค่ามากกว่า ในโลกดิจิตอลนะครับ อาจจะบอกว่าเป็นสำหรับคนส่วนมากก็ได้นะครับ ซึ่งเลยทำให้ แบรนด์ fashion ที่จะมาลง NFT เนี่ยจึงต้องมีสิ่งที่เป็น physical อยู่ นะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างของโค้ชที่ให้แลกกับกระเป๋าจริงได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าการที่ fashion แบรนด์เนี่ยออก NFT เนี่ย มันต้องไม่ให้เห็นว่าเรามาเพื่อกอบโกยเงิน นะครับ ฉะนั้นการที่ขายงานเท่านั้นแล้วไม่มี utility หรือสิทธิประโยชน์ใดๆเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากไฟล์ JPEG ธรรมดาใช่ไหมครับกับการโอนเป็นเจ้าของได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ NFT เนี่ยมันเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงในอนาคตเกี่ยวกับถ้าคนลดการช้อปปิ้ง สินค้าจริงๆ ไป ต้องคิดอย่างนี้ว่าช่วงโควิดเนี่ย คนก็ไม่ได้แต่งตัวกันเยอะใช่ไหมครับ คนอยู่บ้านกันมากขึ้นเพราะออกจากบ้านกันไม่ได้ อุตสาหกรรมแรกที่ได้รับผลกระทบก็คือ fashion นั่นเอง เสื้อผ้าคนไม่จำเป็นต้องซื้อใส่ละ ซื้อของแพงไปทำไมในเมื่ออยู่บ้านใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่รู้อนาคตเป็นยังไง การที่เราออก NFT มาเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันว่าถึงแม้สมมติว่าเขาไม่ซื้อเสื้อผ้าที่จะออกไปได้อะเขาอาจจะซื้อเสื้อผ้าเราเพราะว่าเสื้อผ้าเราใส่ใน Metaverse ได้ ฉะนั้นเวลาเขา hang out กับเพื่อนใน Metaverse เนี่ย ไอ้ NFT เสื้อผ้าตัวนั้นก็ยัง represent เขาใน Metaverse ได้นะครับ นอกจากเป็นการป้องกันความเสี่ยงแล้วยังเป็นการเพิ่มรายได้บางส่วนนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า NFT มี royalty fee หรือว่าค่าธรรมเนียมการซื้อขายนะครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนมือในตลาด 2 เนี่ย เจ้าของโปรเจกต์จะได้ส่วนแบ่ง 2% 5% 8% 10%แล้วแต่เขาตั้งไว้นะครับ ฉะนั้นให้คิดว่า NFT เป็นส่วนเพิ่มเติมรายได้อีกส่วนหนึ่งก็ได้ นะครับ นะ ตอนจบเขาบอกว่า พฤติกรรมคนใช้อะมันเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง NFT เนี่ย อาจจะมา disrupt อุตสาหกรรมสิ่งของ physical เลยก็ได้นะครับ เราก็ไม่รู้มี 3 อย่าง ที่แบรนด์จะต้อง ต่อสู้และแก้ปัญหาและทำความเข้าใจกับมันนะครับ อย่างแรกก็คือว่าการ ให้คุณค่ากับ community นะครับ คือ NFT เราสร้างมาเพื่อให้มูลค่ากับคุณค่ากับลูกค้ากับชุมชนเป็นหลักนะครับ value of Web3 and digital ownership การแสดงความเป็นเจ้าของดิจิทัลนะครับ อันที่2นะครับ การออก NFT ต้องเป็นการออก NFT ที่เป็นแผนระยะยาว ไม่ใช่แค่มา ปั๊มเงินในระยะสั้น นะครับ อันที่ 3 อันนี้สำคัญคือแต่ละแบรนด์จะต้องมี in-house 3D designer ต้องมีคนทำ 3D ในบริษัทละ เพราะมันจะเป็นผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทแล้วนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายเขาบอกว่าที่หมดแล้วนะ แต่อันนี้ที่เขาบอกว่า mainstream adoption เนี่ย การที่มันจะมาสู่เรื่องนี้ใน mainstream เนี่ย มันจะเกิด influencer แล้วก็มันต้องมี influencer กับ creator เข้าร่วมกันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ทุกคนเริ่มมีอาชีพใหม่ กัน นะครับเราว่าบทความนี้น่าสนใจนะ แบรนด์ไทยแบรนด์นอก แบรนด์นอกมีแต่แบรนด์ใหญ่ๆที่เริ่มเข้ามานะครับ แบรนด์เล็กๆยังไม่ค่อยเคลื่อนที่กัน แต่ว่าใครที่ทำแบรนด์กระเป๋าอะไร นัดคิดว่า เป็นจุดที่ควรเริ่มศึกษาและทำความเข้าใจกับ NFT ได้แล้วนะครับ เราเริ่มก่อนเรามีโอกาสมากกว่านะครับอ่ะ มาที่ Presentation นั้นเอาแบรนด์มาประมาณ 7-8 แบรนด์นะครับ มาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างแล้วแต่ปีที่ผ่านมาถึงปีนี้นะครับอ่ะแบรนด์แรกจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับ คือ Nike ที่เข้าซื้อ RTFKT Studio นะครับ อ่ะ RTFKT Studio คืออะไร เขาคือ บริษัทที่ทำ NFT เกี่ยวกับ sneaker รองเท้าผ้าใบนะครับ ซึ่งเราก็ฟังข่าวดูข่าวหลายช่อง ทุกคนจะงงว่า เอ๊ะแล้วคนจะซื้อไปทำไมในเมื่อมันแบบไม่ใช่ของจริงเป็นแค่ NFT แต่เราให้ดูกันอ่ะอย่างด้านซ้ายเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับ มันสวยมากเลย ซึ่งก็กลายเป็นสิ่งที่น่าสะสมเนี่ยคนเขาสะสมรองเท้า sneaker กันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่คนพวกนี้เขาจะซื้อรองเท้าที่มีคอนเซปต์สวยๆ อย่างด้านซ้ายเป็นfeaturing กับ Apex Legends นะครับ เป็นเกมนะครับเกมยิงก็สวยมากนะครับ เราจะรู้จักใน Clone X เนอะกับที่เขา feat กับทาคาชิมุราคามินะครับ แต่จริงๆเขาทำกับหลายแบรนด์มากนะ อย่าง Minvel Fewocious อันนี้เป็นศิลปินอายุ18เองนะครับ ยังเด็กแต่เก่งมากนะครับ Jeff Staple นะครับ co กันหลายอย่างเลยนะ อย่างอันเนี้ยเห็นปะเป็นของ Apex เนี่ยเขาก็ทำเป็นธีมสวยเนาะ นะครับ Pathfinder Air Max 90 นะครับ อันนี้นะครับถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาอ่ะ จริงๆเราสามารถไปลองได้นะไม่ต้องซื้อก็ลองได้นะครับ ผ่าน Snapchat นะครับ ก็ถือว่าเป็น Metaverse ส่วนหนึ่งนะ อันนี้ดีมากเลย นอกจากรองเท้าแล้วเขาก็มีเป็นเสื้อแจ็คเก็ตด้วยนะ เนี่ยแล้วก็เอามาแกล้งใส่ในอันจริงได้ แต่อันนี้เหมือนจะยังไม่ให้ใช้นะครับ อันนี้เป็นเอามาจาก ในข่าวนะครับ น่าสนใจเนาะ แบรนด์ที่ 2 Adidas Original นะครับ เปลี่ยนเป็น Metaverse จะเป็นสีฟ้าแล้วจริงๆมันจะเอียงนะครับ อันแรกที่เขาเปิดตัวคือเขาซื้อ ที่ดินในSandbox นะครับ แล้วเขาก็ทำการเปิดตัว co กับ NFT 3 Project ก็คือ Bored Ape Yacht Club นะ G Money แล้วก็Punks Comic นะครับ3 Project เป็นตัวนี้ที่ขายอยู่บน OpenSea แล้วเนาะอยู่ 20,000 ตัวนะครับ ซึ่ง สิ่งพวกนี้เนี่ยครับเราสามารถเอาไปเบิกเป็นสิ่งของจริงได้นะครับ อย่างหมวกbeanies เนาะแล้วก็แจ็คเก็ตเนี่ยนะครับ ก็น่าจะปีนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูเขาประกาศอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนติดตามกันมากนะ แล้วก็ล่าสุดAdidas co กับ Prada แล้วก็เปลี่ยนนี่เปลี่ยน Bored Ape ให้เป็นใส่ Prada นะครับเขาให้เราถ่ายรูปเนี่ยเล็กๆ แล้วเขาเอามารวมกันเต็มเลย สุดท้ายอ่ะแล้วเขาก็ขายปิดประมูลไปที่ 30 ETH หรือประมาณ 2.6 ล้านบาท แล้ว การถ้ารูปนี้ถูกขายต่อในตลาด 2 อ่ะ เจ้าของรูปพวกนี้ครับ จะได้ส่วนแบ่ง ค่าธรรมเนียมการขายด้วยนะ น่าสนใจนะครับ อันที่ 3 Under Armour นะครับ เป็นแบรนด์กีฬาทั้งหมดเลย อันนี้เขา co กับStephen Curry ทำรองเท้านะครับ ซึ่งซื้อขายเป็น NFT แล้วก็เอามาใช้ได้บน Gala Games The Sandbox แล้วก็ Decentraland นะครับ Stephen Curry ก็เป็นอีกคนที่ซื้อBored Ape เนาะ BAYC นะครับ ซึ่งก็หมดเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าใครจะไปซื้อในตลาดระวังนะ เพราะเขา snapshot แล้วก็แลกรองเท้ากันไปน่าจะหลายคู่แล้วนะครับไม่อาจจะหมดแล้วก็ได้นะครับ อาจจะได้มาแค่ NFT นะ แต่ไม่ได้รองเท้ามาต้องไปศึกษาดีๆนะครับ อันนี้โค้ชนะครับแบรนด์ที่ 3เราอธิบายไปบางส่วนแล้วนะเขาฉลอง 80 ปีวันเกิดของโค้ชนะครับ สัตว์ 6 ตัวนะครับ ทั้งหมด 80 ชิ้นนะครับ ฟรีเขาแจกฟรีแล้วไปแลกของได้ด้วยนะครับ ปลายปีที่แล้วนะ อันนี้น่าจะ ชิโต้กับ กิเวนชีถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์กระเป๋า แล้วก็ co กับศิลปินทำเป็น NFT ขายนะครับ นี่ยังไม่แน่ใจแลกเป็นของจริงได้ไหมนะครับ เราหาข้อมูลไม่เจอนะครับ แต่น่าสนใจนะเรามาถึงแบรนด์ Dolce Gabbana นะครับแบรนด์นี้น่าสนใจ เขา ประกาศขาย 9 NFT นะครับ ซึ่งนี่เราให้ดู 3 ตัวนะครับ The Impossible Tiara The Dodge Crown The Glass Suit นะครับ ก็แต่ตัวขายกัน ราคาสูงมากนะครับ 300,000 เหรียญนะครับ 423 Ether นะครับ 351 Ether นะครับ แต่ละชิ้นเป็นชิ้นจริงนะครับ เพชรจริง ทุกอย่างจริงหมดนะครับ ซึ่งผู้ที่ซื้อไปจะได้ทั้ง Digital Wearable คือว่า NFT เนาะ แล้วก็ของจริง แล้วก็ บัตรผ่าน 2 ปีกับกิจกรรมของเขานะครับ ยอดขายทั้งหมดเขาทำได้ 1,885 Ether หรือประมาณเกือบ 6 ล้านเหรียญนะครับ ลองไปดู งานเขาสวยนะ เนี่ยครับเขาทำ Presentation ได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้สมราคา High End เขาเลยนะครับ ส่วนนี้คือคนที่ใส่ชุดจริงนะ ต่อไปเป็นBurberry นะครับทำกับ Blanco Box นะครับเขาออกเป็น Shark B นะครับเป็น NFT ขายทั้งหมด 750 ตัวในเกมเนี่ยนะครับ ตัวละ 300 เหรียญนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนประกอบที่เป็นเครื่องแต่งกาย Jetpack 1,500 ชิ้น ชิ้นละ 100 เหรียญนะครับ มี The Pool Shoes 50 เหรียญ แล้วก็ Armband 25 เหรียญ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะครับ Burberry ก็เข้ามานะ Gap กับ Frank F นะครับ Gap เป็นแบรนด์เครื่องแต่งกายของต่างชาตินะครับ ซึ่งเขาจะมีแบ่งเป็น 3 tier ก็คือ Common Rare กับ Epic นะครับ Epic เท่านั้นที่จะแลกได้ เป็นของจริงนะครับ ซึ่งราคาก็ อยู่บน Tezos นะครับ ซึ่งของจริงเนี่ยขายที่100 Tezos นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้น่าจะแบบเป็นพันดอลแล้วมั้งครับ ก็ลองดูก็น่าสนใจ เขาจะสมมติเนี่ยเป็นเสื้อตัวลิงที่ใส่เนี่ยครับเป็นของจริงที่ทำนะครับ หลุยส์วิตตองกับ Beeple นะครับทำร่วมกันฉลองครบวันเกิด 200 ปีนะครับ ซึ่งที่ทำเนี่ยก็จะเป็นเกมเดี๋ยวเราให้ดู เป็นเกมมือถือนะครับ ซึ่งในนั้นอ่ะจะมี NFT ซ่อนอยู่ 30 ชิ้นนะครับ ซึ่ง แต่ละชิ้นก็จะทำเนี่ยทำร่วมกับ Beeple นะครับ แต่ประเด็นคือรู้ไหมคือ NFT พวกนี้มันขายไม่ได้นะ มันเก็บได้อย่างเดียวนะครับ ขายไม่ได้นะครับ ก็แต่ทำออกมาได้ดีเลยนะ เป็นเกมผจญภัยนะครับ นี่มันก็มีผจญภัยไปเก็บเทียนแล้วก็ทำตามคำ quest แล้วก็หาของต่างๆนะครับ โอเค อ่ะ น่าจะแบรนด์สุดท้ายแล้วครับ เป็น Gucci นะครับ ที่ทำเซตใหม่ชื่อ Aria และขายวิดีโอเนี้ยประมูลใน Christie นะครับ ขายได้ทั้งหมดปิดประมูลไปที่ 25,000 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะไปบริจาคให้กับการกุศลด้วยนะ UNICEF USA นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูวิดีโออันนี้teaser คือเราดูพวกนี้เราบางทีก็เข้าไม่ถึงนะครับว่าเขาพยายามสื่ออะไรหรือต้องการอะไรแต่ว่า อันนี้เราน่าสนใจมากที่เขาเริ่มเข้ามาแล้วก็ เนี่ยทำเป็น fashion รุ่นนี้นะครับ ลองไปหาวิดีโอดูได้ใน YouTube นะครับ น่าสนใจดี นะครับ แล้วนอกจากนั้นอ่ะ Gucci ยังทำ เครื่องแต่งกายใน Roblox ด้วยนะ สิ่งที่น่าสนใจคือ ไอ้เครื่องแต่งกายกระเป๋าเนี่ย แพงกว่ากระเป๋าจริงนะ กระเป๋าจริง 3,400 ดอลลาร์ กระเป๋าใน Roblox 4,115 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ แล้วเขาก็เหมือนแบบเอาเซตฉากในโลกที่เขาทำอ่ะใน MV ในหนังในโฆษณาเขาอ่ะมาทำใน Roblox จริงๆนะครับ ยังไม่หมด Gucci ทำเยอะมาก ทำกับ Super Plastic นะครับ เป็น Super Gucci นะครับ อันนี้เนี่ยราคาที่ทำที่ ฟลอร์เนี่ย10เกือบ15 ETH อันนี้ก็คือเพิ่งทำเลยนะครับ มีทั้งหมด 308 ชิ้นนะครับ ก็เรียกว่าแบรนด์ใหญ่ๆ ก็เข้ากันมาหลายแบรนด์แล้วนะครับ คราวนี้ก็ต้องดูว่าเขาจะใช้อะไรทำอะไรยังไงต่อไปเนาะอ่ะงั้นวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ได้ความรู้กันไปเรื่อง fashion และการเข้ามาของ fashion ในปี 2021 นะครับ ปีนี้เปิดตัวปีด้วย NFT ได้แบบตลาดน่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวลองดูว่าแบรนด์ต่างๆ จะเข้ามา NFT หรือตลาด crypto หรือบล็อกเชนในแนวไหนบ้างนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามใครชอบวิดีโออันนี้ฝากไลค์ คอมเมนต์ Subscribe ด้วยนะครับ ก็เรามีกลุ่มนะครับ กลุ่ม Public เข้าไปคุยกันได้ กลุ่มข่าว crypto ทั่วไป พูดคุยทั่วไปกับ Metaverse นะครับนี่ของแอดตักนะในวันนี้ขอเราพอแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ